ผมมาประเด็นที่ใหญ่ที่สุดในช่วงสงกรานต์ซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะใหญ่ และแค่รถ BM ป้ายแดงไปชนกับรถกระบะมันไม่ควรจะใหญ่ไม่ควรจะเป็นดราม่าไม่ควรจะเป็นละครลงใหญ่เลย นะไม่ควรจะเป็นเรื่องเลยถ้าคนที่ขับ BM นะครับไม่ใช่ลูกนักการเมืองเรื่องนี้จบไปนานแล้วเรื่องนี้คืออุทาหรณ์ ของที่เป็นนักการเมืองผมไม่รู้จักทั้งสองฝ่ายยืนยันนะฮะ ไม่รู้จักทั้งฝ่าย คุณลุงคุณป้าคุณลุงอายุ65จากลำปางคุณป้าอายุ64แล้วคนที่ชนอายุ28ลูก นายกเบี้ยวนายกเทศมนตรีหรือเทศบาล นะธัญบุรีเนี่ยคือไม่รู้จักทั้งคู่แต่จะวิเคราะห์ ในเชิงการเมืองให้ฟัง นะซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ในเชิงการเมือง คือผมเห็น คนที่มันพยายามจะขย้ำ และโยงประเด็นพวกนี้ นะครับโยงประเด็นพวกนี้มาเป็นประเด็นการเมืองให้ได้ เอาอย่างนี้ก่อนนะ ผมไม่เคย รู้จัก ตระกูลหลีนวรัตน์ของนายกเบี้ยวไม่รู้จักนะไม่รู้จัก นะไม่รู้จักไม่สนิทสนมไม่รู้จัก นะคุณลุงประจักษ์ นะคุณป้าสมศรี จากลำปางก็ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เชียร์ใครแต่พูดตาม fact เพื่อให้ท่านได้รู้ว่า fact มันเกิดยังไง BM ชนรถกระบะและมันกลายเป็นละครโรงใหญ่สื่อเข้าไปพันละวันพันละเกโดนกันจอมพลังลากเข้าไปหมดนะฮะนี่คืออุทาหรณ์ แล้วสุดท้ายทำไมมันจบแบบดื้อๆ ขนาดนั้น ผมเอาอย่างแรกก่อนคือพวกฉกฉวยโอกาส พวกฉกฉวยโอกาสเนี่ย นะครับ มันเริ่ม ผมดูคนแรกเลย โฆษกพรรคพลังประชารัฐปิยะ ต๊ะวิชัย นะฮะมือปราบเสื้อแดงเนี่ยคนนี้นะฮะปิยะ ต๊ะวิชัยอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ไปเกษียณที่นั่นมาเป็นพลตำรวจโท มาเป็น โฆษกให้ลุงป้อม พรรคพลังประชารัฐก็ จับเลยบอกว่าโอ้โห เนี่ย นะต้องมีความสนิทสนมกันกับคุณทักษิณไม่งั้นคุณทักษิณ จะไปงานบวชได้ยังไง นะว่างั้นนะงานบวชของคุณพีท งานบวชของคุณพีทเนี่ยผมบอกให้ฮะ สมัยนั้นนะคุณทักษิณเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ตำรวจ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลตำรวจฮะแล้วที่สำคัญคุณแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ยังไม่ได้เป็นนายก ตอนนั้นคุณเศรษฐายังเป็นนายก คุณอุ๊งอิ๊งยังเป็นแค่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับคุณเศรษฐาเป็นนายกสมัยนั้นซึ่งเรื่องมันนานนมมากแต่ปิยะ ต๊ะวิชัยเนี่ยเอารูป พีท กำลังเป็นนาคเนี่ยนะที่ยืนติดกับคุณทักษิณและคุณแพทองธารชินวัตร เอามาบอกว่าต้องสนิทกันแน่นอน ไม่งั้นคงไม่ไป นักการเมืองเนี่ย แค่รู้จักคนใดคนหนึ่งในบ้านเนี่ยมันก็ไปได้ฮะความเป็นนักการเมืองนะคุณปฏิเสธในเรื่องนี้ไม่ได้อย่าคิดว่าใครที่มาถ่ายรูปต้องสนิทกันไม่ใช่ฮะ คนมาถ่ายรูปเป็นร้อยเป็นพัน นะครับผมเชื่อว่านะหลายคนที่ทำการเมืองเขาเข้าใจประเด็นนี้เขาจะไม่เล่นประเด็นนี้เด็ดขาด เพราะเขามองกระจอก ก็มองว่ากระจอกฮะ ปิยะ ต๊ะวิชัยเป็นโฆษกที่กระจอก นะในพรรคพลังประชารัฐ เอาเรื่องนี้มาหยิบโยงมาขย่ำทางการเมืองให้ ตระกูลหลีนวรัตน์เนี่ยมาใกล้ชิดกับคุณทักษิณ สอง นะฮะ สื่อแบบช่องสามเนี่ย กรรมกรข่าวเนี่ยนะ เราเห็นภาพลักษณ์เลยว่าเป็นด้อมที่พยายามจะขยี้คิดว่า นะนายกเบี้ยวเนี่ย นายกเทศบาลหรือนายก เทศบาลธัญบุรีเนี่ย คือแดง จริงๆเขาไม่ใช่แดงเลยทั้งตระกูลเนี่ยไม่ใช่แดง นะหลีนวรัตน์ทั้งตระกูลไม่ใช่แดงรวมไปถึงสสฟลุก พี่ชาย นะ คนที่ตกเป็น ผู้ต้องหาคดีรถชน BM ป้ายแดงไปชนรถกระบะเนี่ยฟลุกที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขต 5หรือเขต6ผมจำไม่ได้ หนึ่งเดียวในปทุมธานีก็ไม่ใช่แดง เกิดไม่ทันฮะคนพวกนี้เป็นคนรุ่นใหม่เกิดไม่ทันเสื้อแดง เพราะฉะนั้นการที่กรรมกรข่าวจะไล่ขย่ำสิโรจน์ นะช่องมติชนสิโรจน์จะไล่ขย่ำเพื่อจะนะยัดเยียดความเป็นเสื้อแดงยัดเยียดความเป็นนักการเมืองแดง ให้กับหลีนวรัตน์ตระกูลหลีนวรัตน์มันเลยพลาดรวมไปถึงช่อง Workpoint ติ่งข่าว ช่องนี้ต้องเลิกดูฮะติ่งข่าวนี้ต้องเลิกดู ไอ้ตีเนี่ยไอ้ตีแว่นเนี่ยนะติ่งข่าวเนี่ย ใช้ไบแอดมากในความรู้สึกตัวเอง นั่นสิ่งที่เราเห็นนะมันมีสองนัยยะผมดูคลิปดูอะไรทั้งหมดแล้วในช่วงระหว่าง นะสงกรานต์ที่ผ่านมาดูหมดแล้วว่าชนยังไงเบียดยังไง คือช็อตแรกถูกชน ขออภัยถูกเบียดแล้วตัวรถเนี่ยไปชน barrier หรือไปเบียด barrier เนี่ยคนเราก็มีอารมณ์อยู่แล้ว นะครับ มีอารมณ์อยู่แล้วก็เลยเอาคืนทำนองเนี้ยจะเอาคืนหรือจะเป็นอุบัติเหตุอันนี้ตำรวจไปพิจารณาผมจะไม่ตัดสินเพราะเป็นเรื่องของตำรวจตำรวจจะตั้งข้อหา4ข้อหาอะไรก็แล้วแต่ แต่เราเห็นร่องรอยของการขยายผล เราเห็นร่องรอยของการขยายผลนะต้องเข้าใจนะฮะว่าตระกูลหลีนวรัตน์เนี่ยนายกเบี้ยวเนี่ย เขาไม่เล่นการเมืองขยายไปพื้นที่อื่นนะฮะ เขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเท่าที่ผมอ่านประวัติมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เชิดชูนะฮะ แต่อ่านประวัติมาทั้งหมดให้ทราบคือไม่เล่นการเมืองนอกธัญญะ นอกอำเภอธัญบุรีนะถือว่าใครกินเขาไม่ลงก็แล้วกัน พรรคประชาชนชนะไป5เขต ไปแพ้ที่เขตธัญบุรีแพ้ให้พรรคเพื่อไทยให้กับฟลุกเพราะอะไรฮะเพราะเขาครอง การเมืองธัญบุรีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในทุกระดับ ทั้งนายกเทศบาลทั้งรอง นายกเทศบาลแล้วก็สมาชิกเทศบาลคนกินเขายาก และรอบนี้เนี่ยเขาก็เลยถูกสกรรม ถูกทั้ง ไอ้ด้อมส้มสกรรมถูกทั้งไอ้น้ำเงิน ผมจะฝากไอ้น้ำเงินนี่อันตรายนะคนยังไม่เห็นตัวคนยังไม่เข้าใจว่า เฮ้ยปทุมธานีมันมีน้ำเงินยังไง น้ำเงินมันอยู่เต็มไปหมดฮะณนาทีนี้เต็มไปหมดฮะทั้งด้อมส้มมันก็เลยนะประสานกับ สีน้ำเงินลุมสกรรม บ้าน นายกเบี้ยวหลีนวรัตน์เนี่ย คนเลยเข้าใจว่าเฮ้ย ส้มนะ มาลุมสกรรมแดงไม่ใช่ฮะหลีนวรัตน์ไม่ใช่แดงไม่เคยร่วมกระบวนการต่อสู้ของคนเสื้อแดงไม่เคยเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ผมเอาแฟกต์ตรงนี้มาให้ดูว่า มันเกิดดราม่านะครับขนาดเขาลงเลือกตั้ง นะธัญญะก้าวหน้าเนี่ยกลุ่มธัญญะก้าวหน้าเนี่ย เขายังใส่เสื้อสีเขียวเลยเขาไม่ใช่สีแดง ซึ่งพวกเนี้ย คิดว่านายกเบี้ยวไปหนุนอดีต นายกชาญ ลงเลือกตั้ง นะ ที่ปทุมธานีก็นึกว่านายกเบี้ยวเนี่ยจะเป็นเสื้อแดง นะไม่ใช่ฮะเพิ่งมาอยู่เพื่อไทยเพราะฉะนั้นใครที่จะไป ยึดโยงหยิบ ยกเรื่องนี้นี่ว่าเพื่อมาจะขย้ำการเมือง นายกเบี้ยวเพื่อให้ มาต่อท่อมาถึงพรรคเพื่อไทยเพื่อดิสเครดิตเนี่ย มันไม่ใช่วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีจุดอ่อนนะต้องยอมรับมีบางส่วนแต่ถือว่า อารมณ์อร่วยกันได้พรรคเพื่อไทยจุดอ่อนวันนี้คือเรื่องการสื่อสาร นะ พรรคเพื่อไทยสื่อสารไม่ดี ในหลายๆเรื่องผมยกตัวอย่างเรื่องกรณี Entertainment Complex นะฮะ ให้เขาพูดเรื่องคาสิโนตลอดซึ่งคาสิโนเป็นแค่ 10% เท่านั้น เป็นแค่ 10% ของ Entertainment Complex แต่คุณไม่สามารถอธิบายได้ก็ให้เขานะฉะให้เขาเล่นให้ม็อบนะเขาขย่มอยู่ทุกวันทุกเมื่อเช้าวันอย่างกรณีเนี้ยยังดีนะฮะว่ามีการสื่อสารไปก่อนว่านายกเบี้ยว ไม่เกี่ยวฟลุกพี่ชายไม่เกี่ยวนี่เป็นน้องชาย นะซึ่งเขาไม่ได้อยู่ไม่ได้อินกับเสื้อแดงเลยไม่เกี่ยวเป็นลูกนักการเมืองดัง ถ้าไม่ใช่ลูกนักการเมืองดังมันจบไปแล้วฮะมันจบไปแล้ว แต่มีคนบางคนผมไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันผมว่าท่านเข้าใจ พยายามเลี้ยงกระแสให้ตัวเองกลายเป็นวีรบุรุษเลี้ยงกระแสไว้ โยงการเมือง โยงการเมืองว่าผมไม่กลัวอิทธิพล นะฮะ ตอนนั้นคุณทักษิณเพิ่งออกจากโรงพยาบาลคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้เป็นนายก โอ้โหโยงการเมืองว่างานนี้เนี่ย โอ้โหตายแน่เลยนายกเบี้ยวตายแน่ ในวิถีการเมืองเนี่ยผมบอกให้ฮะ นะในวิถีการเมืองเนี่ย เขาไม่เอากันตายถึงขนาดนี้นะ เขาอารมณ์อร่วยกันนะฮะ แต่ด้อมส้ม แล้วก็ทั้งน้ำเงินที่แฝงตัวน้ำเงินตอนนี้แฝงตัวในปทุมธานีเต็มไปหมดฮะ เขาใช้วิธีตีนสามัคคี ตรงไปตรงมาใช้ตีนสามัคคีกัน นะต้องการล้ม นะบ้านใหญ่ธัญบุรีบ้านสีเขียวเนี่ยธัญญาก้าวหน้าเนี่ย เขาต้องการล้ม ธัญบุรีให้ได้ก็เลยมาลุมสกรรม ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะ นายกเทศบาลเนี่ยกับสทสมาชิกสภาเทศบาลที่พีทเขาเป็นผู้สมัครอยู่เนี่ย เขาจะเลือกตั้งต้นเดือนหน้าเขากล่าวว่าจะมีผลตรงนี้ในการเลือกตั้งจะเป็นเปลี่ยนแปลง แต่ผมบอกนะฮะเท่าที่ผมสดับตับฟังทุกสายเนี่ย กินยาก กินยากฮะเพราะว่าเขามีความ เรียกว่า นะ ดูแลพื้นที่ได้ดีพอสมควรไม่ได้เชียร์กันนะเพราะไม่รู้จักอย่างที่ว่าแต่ นะครับ confirm ว่า จากที่ผม นะอยู่ปทุมธานี ในฐานะที่เป็นเลขาธิการชมรมสื่อมวลชนประชาธิปไตยที่ตั้งที่ปทุมธานีนะที่ตั้งแรกชมรมไป ประชุมกันที่นั่นอะไรที่นั่นนะชมรมสื่อมวลชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยตั้งกันที่ลาดสวายนะฮะลำลูกกานะ ก็พอรู้การเมืองในพื้นที่แต่ไม่ได้สนิทกับนักการเมือง ทำไม นายกเบี้ยวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเป็นนักการเมืองใหญ่ แต่ทำไมไม่ติดบัญชีผู้มีอิทธิพล แปลกไหมฮะแปลกไหมครับ กระทรวงมหาดไทยในสมัย นะใครดูแลเรื่องนี้ นะเขาขึ้นบัญชีดำผู้มีอิทธิพล แต่ปทุมธานีแปลก นะถ้าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลจริงทำไมนายกเบี้ยวไม่ถูกขึ้นบัญชีดำ ผู้มีอิทธิพล แต่คนที่ถูกขึ้นบัญชีดำผู้มีอิทธิพล อยู่ที่อำเภออื่นมีครับ บอกความลับให้ก็ได้ บอกความลับให้ก็ได้ คนที่ถูกขึ้นบัญชีดำที่อำเภออื่น มีการ ปลดบัญชีดำมีด้วยฮะ มีการปลดบัญชีดำ แล้วคนที่ถูกขึ้นบัญชีดำแล้วได้รับการปลดบัญชีดำเที่ยวหน้า จะลงสส ในนามสีน้ำเงิน นี่มันเป็นอย่างนี้การเมืองมันเป็นอย่างนี้มันโยงใยผูกพันมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้ามองการเมืองเนี่ยมันต้องเอามิติการเมืองมาคุยผมไม่ได้เอามิติคดีใครถูกใครผิดตำรวจตั้ง4ข้อหา ให้กับ เจ้าของรถ BM ก็เป็นเรื่องของตำรวจไปผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแต่กำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยสังคมกำลังจับจ้อง ฮะ จับจ้องเพราะอะไรฮะเพราะ ไหนว่าเขาเป็นผู้อิทธิพลแต่เขาไม่ได้ถูกขึ้นบัญชีดำ แต่คนที่ถูกขึ้นบัญชีดำที่อยู่อีกอำเภอหนึ่ง ปลดล็อกบัญชีดำได้ มีปลดล็อกด้วยนะฮะ ไม่รู้ใช้วิธีไหนปลดล็อกจากการขึ้นบัญชีดำ แล้วเมื่อถูกปลดล็อกแล้วเที่ยวหน้า จะลงสส เสื้อน้ำเงิน นี่คือการเมืองการเมืองคือการเมืองฮะ นั้นเพราะวันนี้ มีขึ้นได้ก็มีถอนได้เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นฮะ ผู้มีอิทธิพลต่างๆลงการเมืองกันเยอะแยะฮะ คือวันนี้เนี่ย นะสื่อเองเนี่ยก็หลงไหลได้ปลื้มกับกระแสต่างๆโอ้โหขี่เขาใหญ่เลย ว่านะขี่เขาว่าเขา นะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะ คุณลุงกับคุณป้าได้รับบาดเจ็บ นะส่วนหนึ่งเราก็แสดงความ นะเสียใจด้วยนะเห็นแต่คนไทยเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง คนไทยมันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง นะถ้าขอขมากันแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะรับขมากัน นะฮะเห็นไหมเขาฉุดลูกสาวไป นะครับชิงสุกก่อนหามเอาลูกสาวไป นะอยู่ด้วย 2-3 เดือน นะลูกสาวตั้งท้องมานะฮะ นะคนที่เป็นเขยที่นะไม่ได้มาขอแต่งครั้งแรกก็เอาพวงมาลัยไปขอขมาเขาก็ยกโทษกันได้ นี่คือสังคมไทยฮะ เหมือนกันฮะ นะเมื่อลากกระแสไปนานๆเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ นะเขารู้จุดอ่อนว่าสังคมไทยเอาจะขอเข้ามากันแล้วมันก็น่าจะจบแล้วก็จะดูแลค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลค่าเสียหายให้เรียบร้อย นะฮะ ปรากฏว่าไม่รับขมานะอีกฝั่งหนึ่งนะผู้เสียหายไม่รับขมานะโดยคำแนะนำนะของใครก็แล้วแต่ท่านก็รู้อยู่แล้วของใคร นะครับเมื่อไม่รับขมาปุ๊บกระแสมันเลยตีกลับ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย สื่อนำเสนอ เรื่องของรถกระบะจอดอยู่ด้านนอก ลูกกรง นะรถ BM ป้ายแดงนะจอดอยู่ในลูกกรงมีกุญแจล็อกเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เอามาพาดหัวว่าเนี่ย นะขนาดรถยังมีการจัดชนชั้นกันอีก ยังมี2มาตรฐาน BM ได้จอดในซอง นะมีกุญแจล็อกเรียบร้อยกระบะจอดอยู่ข้างนอก ซึ่งตำรวจเขาตอบแล้ว กระบะไม่ใช่รถของกลาง <laughs> เลยจอดข้างนอกคุณจะเอาไปใช้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่หรือจะเอาไปซ่อมนะฮะคดีเสร็จแล้วคุณเอาไปซ่อมก็เรื่องของคุณ แต่ BM มันคือรถของกลางที่ต้องยึดไว้ เนี่ยหน้าแหกสื่อก็ไม่ออกมาขอโทษไม่ขอเข้ามาฮะผมต้องด่าพวกเดียวกันนะฮะพวกสื่อนะฮะ คือพวกนี้ เอาแต่ได้ นำเสนอผิดก็ไม่ออกมาขอโทษเอาแต่ได้ฮะ นะนำเสนอผิดผิดถูกถูกว่า รถมันจอดสองมาตรฐานนะป้ายแดง BM ราคาแพงจอดอยู่ในคอกกระบะอยู่ข้างนอกจริงๆตำรวจเขาอธิบายชัดเจนว่า BM มันถูกอายัดไว้คือของกลาง นะครับเพราะฉะนั้นสื่อไม่เคยออกมาขอโทษ แต่วันนี้เนี่ยกระแสมันตีกลับนะการที่ลากเข้าไป นะลากเข้าไป นะบางคนทำตัวเป็นศาลเตี้ย ทำตัวเป็นศาลเตี้ยลากกระแสไปว่ากูนี่ใหญ่กูนี่ นะ กูนี่เจ๋งกูนี่แจ๋วชนกับผู้มีบารมี นะที่ปทุมได้ อันนี้ต้องบอกนะ ผมเดาตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเดี๋ยวมันจะมีโทรศัพท์ นะเดี๋ยวมีโทรศัพท์มาแล้วเดี๋ยวจะไปไม่เป็นแล้วมันก็มีจริงๆนะเช้าเต้นะ เต้มงคลกิจ สุนอะไรนะ สุขสินธรานนท์หรือเต้007เนี่ย เต้ออกมาพูดตอนเช้า ตอนบ่ายสายเข้าเลย สายเข้าหากันจอมพลังเลย นะฮะแล้วเป็นคนเดียวกับที่ผมคาดไว้ว่าคนนี้จะต้องโทรก็คนนี้จริงๆที่ต้องโทร เขาคือผู้กองแต่ไม่ได้เป็นตำรวจ <laughs> ผู้กองคนนี้เป็นนักการเมือง นะเขาบอกว่ามีสอง คนที่โทรไปหานะ อีกคนหนึ่งโทร ผู้กอง เขาบอกว่าเป็นลูกพี่ เลยถอยกันถอยกรูดเลยไอ้ที่เคยจะไปสุดซอยเนี่ยมันเลยสุดไม่ซอยผมถึงบอกว่านะ ในวิถีนักเลงเนี่ยเขาไม่เอากันถึง ตายขนาดนี้เป็นเรื่องของตำรวจว่ากันไปส่วนเยียวยารักษาพยาบาลผู้ที่เขานะ คิดว่าจะมาขอโทษก็ทำความผิดนะก็ นะเขาจะเยียวยาไปก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าไปกันว่าไม่ให้เขาเยียวยาไม่ให้เขาขอโทษเลยเรื่องมันจะไปจบตรงไหน มันจบไม่ได้ฮะ คนแรกสายแรกไปเนี่ย ผมรู้เลยต้องถอยกรูดถอยจริงๆถอยเอาดื้อๆเลยบอกถอยคนละก้าว ในขณะที่วันเขาไปขอโทษเนี่ย คุณไม่รับพวงมาลัยเขานะ ไม่รับพวงมาลัยขอโทษนะผมนึกอยู่แล้วว่ากระแสมันต้องตีกลับเดี๋ยวมันต้องมีสายและมีสายจริงๆนะว่ากันว่าผู้กองเป็นคนโทรเขาเป็นลูกพี่ ผู้กองเนี่ยผู้กองไหนไม่รู้นะฮะ ผู้กองแต่ไม่ใช่เป็นตำรวจนะผู้กองเป็นนักการเมืองนี่คือสายที่หนึ่ง สายที่สองฮะ ชื่ออ้วนนะ <laughs> นะ อ้วนนะก็บอกว่าให้กำลังใจสู้ต่อไป จงเชื่อในความดี นะเขาพูดกลางกลางกว้างๆนะคนที่สองนี่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็เพิ่งรู้ ชื่ออ้วน <laughs> เป็นใครท่านเดากันเอาเองนะ บอกว่าขอให้กันสู้เพื่อคนจนต่อไป อย่าเชื่อใครให้เชื่อในความดี นี่คือคนที่สอง กระแสมันก็เลยตีกลับถอยกรูดนะบางคนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเล่นเกินบท กำลังจะทำตัวเป็นศาลเตี้ยหรือเปล่าแต่ผมดูสัญญาณจากเต้เนี่ย007ซึ่งเต้เองเนี่ยก็เจอกับผมหลายครั้งหลายหลายเวทีสภาก็เคยเจอกันหลายครั้ง เต้ กับกันเนี่ย เขามีลูกพี่คนเดียวกันนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้เขามีลูกพี่คนเดียวกัน นะ ก็มาพูดทำนองเต้มาพูดทำนองว่าอย่าไปดื้อเลยนะอย่าไปดื้อนะครับ นี่คือคนกินข้าวหม้อเดียวกันเอาตรงไปตรงมานะ อย่าไปดื้อเลยฮะอันไหนถอยได้ก็ถอยก็สุดท้ายก็ นะถอยแล้วก็มีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันอะไรสุดท้ายแต่ผมเชื่อว่าหลายคนอ่านถูกว่าเอ๊ะครั้งแรกทำไมเขาต้องการสุดซอย แล้วไม่ง้อในการเยียวยาไม่ง้อเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล นะเพราะอะไรฮะ บางทีเนี่ย FC เนี่ยพาหลงทิศหลงทางหมดฮะ คนที่มั่นใจในตัวเองสูงๆเนี่ยณวันนี้เนี่ยให้ดูตัวอย่างอย่างทนายตั้มเป็นตัวอย่างนะฮะ มั่นใจตัวเองสูงๆนะสุดท้ายเนี่ย นะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะบทสรุปเป็นยังไงเหมือนกันนะนักเลงเนี่ยเขาไม่เอากันถึงตายฮะโดยเฉพาะในฝั่งฟากนักการเมืองเนี่ย นะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดเป็นปรากฏการณ์ผมไม่ได้เชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะเพราะไม่รู้จักทั้งคู่อย่างที่บอกยืนยันเป็นครั้งที่3แต่คดีนี้เนี่ยผมดูแล้ว นะมันเป็นดราม่าใหญ่ ดราม่าใหญ่ฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ย ต้องใส่เกียร์ถอยกันนะฮะ ใส่เกียร์ถอยเพราะมันควรจบได้แล้วสิ่งที่มันไม่ควรถูกลากเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยหลังสงกรานต์ข่าวการเมืองก็ไม่มีข่าวนู่นก็ไม่มีเลยสื่อเลยปั้น เนี่ยข่าวนี้เป็นกระแสใหญ่ สื่อเลยโหมประโคมโอ้โหกะเอาไอ้เจ้าพีทเนี่ย นะให้ตายเลยว่างั้นเถอะ นะซึ่งเราเข้าใจวัยรุ่นฮะมันก็ใจร้อนเป็นเรื่องปกติ นะครับส่วนที่ทำความเสียหายมากูก็ต้องชดใช้ไป แต่สิ่งที่มันเกิดดราม่าต่อเนี่ย ให้จับตามองนะคดีเรื่องรถเรื่องลาอะไรก็ว่ากันตามวิถีนะฮะกกต.ก็ออกมายืนยันแล้วว่า กกต.ออกมายืนยันนะ ว่า เจ้าของรถ BM หรือพีทเนี่ยยังเป็นผู้สมัครสทอยู่นะ ซึ่งผมก็เชื่อมั่นนะดูจากทีมงานเขานะผมก็เชื่อว่ายกทีมเหมือนเดิม นายกเบี้ยวก็เอายกทีมเหมือนเดิมเพราะว่ากระแสคนในพื้นที่เนี่ย ก็ถือว่า นายกเบี้ยวเนี่ยก็เป็นมาหลายหลายสมัยแล้วว่างั้นเถอะ แต่สิ่งที่มันเกิดดราม่าต่อจากนี้เนี่ยมันจะไม่ธรรมดา ดราม่าแรกเนี่ยมันจบแล้วนะฮะจบแบบดื้อๆเลยถอยแบบกรูดเลย นะแต่ดราม่าที่สองเนี่ย มันจะไม่ธรรมดานะตอนนี้ นะครับสป.ที่เขาเรียกนะฮะสป.ก็คืออะไรสมุนป่า <laughs> สมุนป่าเบี้ยวเนี่ย นะครับกำลังปะทะ นะปะทะกับกันจอมพลังอย่างหนัก ดอกแรกก็คือเมื่อเช้านี้ กันจอมพลังเนี่ย ไปยื่นกับตำรวจไซเบอร์ พลตำรวจ โทนะแต่ผมจำไม่ได้หรือตรีเนี่ย นะไตรรงค์ผิวพรรณนะไปยื่นที่ไตรรงค์ผิวพรรณนะเมื่อเช้านี้ นะครับพลตำรวจโทฮะไตรรงค์ผิวพรรณน้องเสหิเนี่ยนะ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะก็ออกมานะรับหนังสือแล้วก็แถลงด้วย ว่า นะคนของป๋า นะฮะป๋าเบี้ยวเนี่ยนะฮะ จะเรียกป๋าหรืออะไรแล้วแต่เขาใช้ตัวย่อว่าสป.นะ จะมีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือไม่ก็ต้องนะว่ากันไปแต่ว่ากันเนี่ยไปยื่นแล้ว อย่างที่สองฮะดราม่าที่สองฮะ เขาบอกว่าไอ้นี่จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ บอกว่ากำลังมีตำรวจปฏิบัติการพิเศษนำหมายค้นบุกบ้านสป.สายไหม นะลูกน้องของ นายกเบี้ยวเนี่ยนะ เป็นหมายค้นนะเพราะว่าพบเส้นทางเงินผิดปกติผมไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะข่าวช่วงนี้ออกมาหลอกเยอะมากนะข่าว fake news เยอะมาก fake news ที่น่าเกลียดที่สุดก็คืออะไรฮะ นะ fake news บอกว่า นะ พีท ตัดสินใจฆ่าตัวตายนี่ คือเป็น fake news ซึ่ง คนเราเนี่ยนะเราไม่รู้นะอันไหนจริงอันไหนเท็จเพราะฉะนั้นเวลาท่านเสพข่าวท่านอ่านข่าวท่านฟังข่าวหรือนักวิจารณ์ข่าวเนี่ย ท่านต้องมีสตินะ ต้องมีสตินะฮะ เนี่ยมาปล่อยข่าวว่า พีทเนี่ยฆ่าตัวตายตัดสินใจฆ่าตัวตายซึ่งแม่เขาโกรธมาก นะว่าทำไมจะเล่นข่าวกันถึงขนาดนี้เลยเหรอซึ่งสื่อโซเชียลบางตัวเนี่ย ก็ขยายผลไปได้เรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องเสพข่าวว่าต้องมีสติเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่ามาเตือนว่าดราม่าแรกเนี่ยมันจบแล้วเกี่ยวกับเรื่องคดีรถชนกันเนี่ยแต่ดราม่าที่สองเนี่ยมันจะเกิดการปะทะกัน นะไม่รู้ใครจะขอได้หรือเปล่างานนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราว แต่มีการปล่อยข่าวเพิ่มเติมมาอีก นะฮะไอ้นี่ เต้007บอกว่า มีการจ่ายเงิน นะมัดจำ เด็ดหัว กัน 500,000 บาทมีการจ่ายไปแล้ว นะซึ่งราคาเต็มค่าหัวกันจอมพลังเนี่ย1 ล้าน อันนี้ผมบอกเลยนะผมไม่เชื่อ นะข่าวแรกเนี่ยผมเชื่อที่เต้ส่งสัญญาณว่า นะให้ลงได้แล้วเนี่ยผมเชื่อ แต่ข่าวบอกว่าอู้มีคนไปจ่ายค่ามัดจำ จะเด็ดหัวกันจอมพลังเนี่ย1 ล้านเนี่ยโดยมัดจำจ่ายไปแล้ว500,000ผมไม่เชื่อฮะคือข่าวพวกนี้ เวลาเราเสพเวลาเราดูเนี่ย เรานึกถึงความเป็นจริง นะยุควันนี้เนี่ยมันฆ่ามันแกงกันง่ายนะ แล้วซุ้มมือปืนที่เหลือเนี่ย มันเหลือกันไม่กี่ที่ฮะ ซุ้มมือปืนในประเทศไทยเนี่ยผมบอกตรงนะฮะ3 ซุ้มใหญ่เนี่ยนะครับ มันเหลือกันไม่กี่คนแล้วมันรู้ว่า ถ้าทำแล้วใครทำรู้หมดใครรับตังค์แล้วค่าหัวการล้านเดียวผมว่าถูกไป เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย เวลาเสพข่าว เนี่ยสำหรับเขาปล่อยข่าวมาเนี่ย ต้องฟังนะฟังหูไว้หู เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ นะละครลงใหญ่ดราม่าลงใหญ่เนี่ยมันจบลงแล้ว อย่ามาลากต่อ นะเพราะลากต่อเนี่ยไม่เป็นผลดีกับใคร แต่ส่วนจะไขว้กันนอกรอบก็ว่ากันไป นะการปะทะคารมการยื่นตรวจสอบนู่นยื่นตรวจสอบนี่ก็เป็นเรื่องกันว่ากันไปแต่สื่อเนี่ย บางครั้งเราเห็นสื่อเนี่ยมันไม่ความเป็นธรรม นะสื่อไม่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ได้นำเสนอ แบบ ให้สาระและให้ตาสว่างกับสังคม แต่สื่อเนี่ยพยายามให้ใครล้มกูกระทืบเลย โอ้ยนี่จะเป็นแดงใช่ไหมกูกระทืบเลยและสื่อหลายสื่อเนี่ยมันเป็นด้อมส้ม ผู้ประกาศหลายช่องเนี่ยมันเป็นด้อมส้มเอาตรงไปตรงมานะ มันคิดว่าเนี่ยใช่แน่เลยแม่งพี่ชายอยู่พรรคเพื่อไทยบ้านนี้ต้องเป็นเสื้อแดงแน่เลยกระทืบเลยสุดท้ายมาไม่ใช่เขาเป็นเสื้อเขียว เขาเป็นกลุ่มธัญญาก้าวหน้าเขาไม่เคยใส่เสื้อแดงเขาไม่อินกับเสื้อแดงเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย นะเลิกลากให้มาเป็นประเด็นการเมืองแล้วควรจะยุติประเด็นนี้ นะเพราะว่าประเด็นใหญ่ที่มันรอเนี่ย มันมีอีกเยอะนะแล้วเป็นประเด็นร้อนด้วย โดยเฉพาะเดี๋ยว นายกจะไป กัมพูชา นะวันที่ 23 นี้นายก แพทองธารชินวัตรจะไปคุยกับนายกฮุนมาเน็ต นะลูกชายท่านฮุนเซนนะ จะไปคุยเรื่อง call center ด้วย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปฮะ นะว่านะหลังจากที่ถล่ม call center ฝั่งเมียนมาแล้วนะฝั่งกัมพูชา จะดำเนินการยังไงให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ผมเชื่อว่าท่านที่เคยรับสายจากแก๊ง call center หลอกลวงเนี่ย ผมว่าท่านเนี่ยสบายหูขึ้นเยอะ ลดลงไปได้มากกว่าครึ่ง อันนี้ต้องชื่นชมรัฐบาลส่วนที่2ก็คือ23 เมษายน ทีมไทยแลนด์เนี่ยนะนำโดย นะอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์คุณพิชัย นะ ชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังและรองนายกเนี่ยเขาจะเดินทางเอาทีมไทยแลนด์เนี่ยไปคุยเจรจาเรื่องภาษีทรัมป์ ไอ้เรื่องนี้สำคัญนะ เป็นเรื่องได้เสียแล้วสัปดาห์หน้า หรือปลายสัปดาห์นี้นะปลายสัปดาห์นี้ถึงต้นสัปดาห์หน้า จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นคือการออกหมายจับ นะหมายจับนะเจ้าหน้าที่ ผู้รับเหมา คนที่เกี่ยวข้องกับกรณีตึกสตง.ถล่ม แต่พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมไม่ได้นะพรุ่งนี้ ผมจะมาพูดถึงอนาคต ของภูมิใจไทย จะอยู่หรือจะไป จะโดนยึดมหาดไทยหรือไม่ติดตามดูฮะแล้วผมมีไฮไลท์ว่า เอ๊ะทำไมอาการของลูกเนวินถึงออกมาประมาณนั้นพรุ่งนี้ลองติดตามกัน วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับติดตามได้ใน YouTube เริมทีวีสวัสดีครับ